เรื่องย่อละครใต้เงาตะวัน ออนแอร์ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 29 มีนาคมนี้ ทุกครอบครัวย่อมมีแกะดำที่ผิดแผกแตกต่างจากคนในบ้านสำหรับอาณาจักรเชิญอิสราชัยกรคือแกะดำตัวนั้นด้วยความห่ามเลือดร้อนและขวางโลก กรถูกเกียรติพ่อแท้ๆเฉดหัวไปเรียนเมืองนอกเพราะไม่สามารถควบคุมความเฮี้ยวของเขาไว้ได้ผิดกับลูกไม้ใต้ต้นอย่างการลูกชายคนโตที่เป็นสุภาพบุรุษและคอยเชิดหน้าชูตาให้วงตระกูล แม้จะถูกส่งไปอยู่โรงเรียนประจำแล้วแต่กรก็ยังสร้างวีรกรรมด้วยการหนีเที่ยวจนถูกจับข้อหาเมายาทำให้เกียรติแทบอยากจะตัดขาดจากลูกชายคนนี้แต่ฉายมือขวาของเกียรติคอยประสานรอยร้าวระหว่างพ่อลูกไว้กรจึงมีโอกาสได้ใช้ชีวิตแหกคอกเพื่อทำตามฝันเพราะพ่อไม่คาดหวังอะไรจากคนเหลวแหลกอย่างเขาอีกต่อไป กรถูกเรียกตัวกลับหลังจากใช้ชีวิตโลดโผนอยู่หลายปีฉายเป็นคนไปตามหาตัวกรและพาเขากลับมาจากอังกฤษด้วยกัน วันที่ทั้งคู่กลับมาปาลีนาหรือลีน่าลูกสาวของฉายเดินทางไปรับพ่อที่สนามบินแต่กลับพบว่าพ่อได้เดินทางไปสาสางปัญหาที่ภูเก็ตก่อนหน้านั้นแล้วลีน่าเลยต้องรับกรไปส่งบ้านเพียงลำพัง กรหมั่นไส้ที่เห็นคู่แข่งอย่างลีน่าโตมาเป็นสาวสวย perfect จนทำให้ลูกเจ้านายอย่างเขายิ่งดูห่วยแตกในสายตาของทุกคนในบ้าน เกียรติตั้งใจปราบพยศกรจึงสั่งให้กรมาเริ่มงานในระดับล่างสุดผิดกับลีน่าที่ได้เส้นสายเข้าไปทำงานในตำแหน่งสำคัญ กรหาว่าลีน่าประจบประแจงเกียรติเพื่ออัพตัวเองมาเป็นสะใภ้คนโตของบ้านจนลีน่าโกรธจัดที่เขาคิดว่าเธอจะมาเกาะพวกเขากินแล้วทั้งคู่ก็กลับมาเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน การเรียกตัวกรให้ไปช่วยงานที่ภูเก็ตทันทีกรเดินทางไปพบการที่กำลังไปหาซื้อที่ดินเพื่อขยายกิจการท่าเรือขนส่งสินค้าการดูเคร่งเครียดไร้ชีวิตชีวากรรู้ดีว่าการคงรับความกดดันจากเกียรติมามากจนทำให้เขาแทบไม่เป็นตัวของตัวเองกรสงสารเพราะรู้ดีว่าการต้องแบกรับภาระธุรกิจครอบครัวแทนเขาที่ไม่เอาไหนกรรับปากว่าจะไม่ผลักภาระให้การอีกต่อไป กรเจอฉายที่นั่นอีกครั้งฉายให้กำลังใจกรที่กลับเข้าบ้านและยินดีที่จะรอดูกรในฐานะทายาทธุรกิจของเชิญอิสราชัยคนถัดไป เช้าวันต่อมาที่ต้องเริ่มงานฉายกลายเป็นศพอยู่ในห้องพักทั้งการและกรช็อกมากพยายามที่จะหาสาเหตุการตายของฉาย การสั่งให้กรไปพาตัวลีน่ามาจากกรุงเทพกรไม่กล้าบอกข่าวร้ายกับลีน่าเพราะรู้ว่าเธอเป็นแก้วตาดวงใจของฉาย แต่ลีน่าก็แอบสังหรณ์ใจเพราะฉายมีโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัว เมื่อลีน่ามาถึงภูเก็ต ผลชันสูตรจากตำรวจ พบว่าฉายฆ่าตัวตายด้วยการใส่สารหนูเข้าไปในยาที่ต้องทานเป็นประจำ ลีน่าเป็นคนเดียวที่ไม่เชื่อว่าพ่อจะฆ่าตัวตาย การและเกียรติค้นพบว่าฉายแอบทุจริต ยักยอกเงินบริษัทไปเป็นจำนวนกว่า 90 ล้านบาท ลีน่าไม่เชื่อว่าพ่อของเธอจะหักหลังบริษัทได้ลง แม้เกียรติจะค้นพบสมุดบัญชีของฉายเป็นหลักฐาน แต่ลีน่าก็เชื่อมั่นในตัวพ่อของเธอ เกินกว่าจะยอมให้ฉายถูกตราหน้าว่าเป็นคนโกง เกียรติผิดหวังในตัวฉายทำให้เขาแทบจะไม่ไปงานศพ แต่ป้าใหญ่กัมมาราชผู้เป็นพี่สาวคนโตของตระกูล ก็ยังเห็นแก่ความดีที่ฉายช่วยก่อร่างสร้างบริษัทมาด้วยกัน พวกเขาจึงปกปิดความผิดของฉายไว้ทำให้ทุกคนในบริษัทเข้าใจแค่ว่าฉายฆ่าตัวตายเพราะปัญหาสุขภาพ ซึ่งนั่นทำให้ลีน่ายอมรับไม่ได้ เพราะลีน่ายังปักใจว่าพ่อของเธอถูกฆาตกรรม แต่กลับไม่มีใครยอมพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้พ่อของเธอเลย รจนาแม่ของลีน่าก็ยังทำใจกับการจากไปของสามีไม่ได้ ลีน่าคับแค้นใจจนลาออกจากบริษัท การลาออกของลีน่าทำให้เกียรติคิดว่าเธอเป็นเด็กหัวรั้น ลีน่าไม่ไว้หน้าเกียรติอีกต่อไป การที่เป็นคนกลางจึงลำบากใจที่ลีน่าไม่ยอมรับความจริงเรื่องฉายเสียที กรเป็นคนเดียวที่ยังค้างคาใจกับการตายของฉายเช่นเดียวกับลีน่า และเขาก็เข้าใจความอึดอัดของลีน่าที่ถูกแอนตี้จากทุกคนจนกลายเป็นแกะดำไม่ต่างจากเขา กาลิกาหรือกา น้องสาววัยเกลียนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของกรเป็นคนเดียวที่ดูออกว่ากรแอบชอบลีน่าแต่ทำฟอร์มเก๊กเอาไว้ เพราะเขาคอยห่วงใยและไปดูแลลีน่าที่งานศพอย่างสม่ำเสมอ ผิดกับการที่ไม่กล้าออกตัวปกป้องลีน่าเพราะเกรงใจเกียรติ กาเป็นคนเดียวในครอบครัวที่มองว่ากรเจ๋งและพึ่งพาได้มากกว่าผู้ชายอย่างการ ลีน่ายังพยายามที่จะรื้อฟื้นคดีของพ่อขึ้นมา ถึงขนาดเดินทางไปต่างประเทศเพื่อสืบหาว่าฉายยักยอกเงินจริงหรือไม่ กรตามไปด้วยความเป็นห่วง สุดท้ายกรและลีน่าได้จับมือกันหาหลักฐานถึงสาเหตุการตายของฉายว่าเกิดจากสาเหตุใดกันแน่ ระหว่างการค้นหาความจริง ความสัมพันธ์ของกรและลีน่าก็ก่อเกิดเป็นความรัก แต่บทสรุปสุดท้ายการตายของฉายและความรักของกรกับลีน่าจะดำเนินต่อไปอย่างไรต้องติดตามชม